ทำไมเราต้องนอนตอนกลางคืน การนอนหลับในตอนกลางคืนเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทำกันอย่างเป็นธรรมชาติ เนื่องจากสอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพที่ถูกกำหนดโดยกระบวนการทางชีววิทยาของร่างกาย นาฬิกาชีวภาพนี้เรียกอีกอย่างว่า จังหวะเซอร์คาเดียน ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมวงจรการตื่นและการหลับของร่างกายโดยสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของแสงและความมืดในธรรมชาติ เมื่อพระอาทิตย์ตกและแสงเริ่มน้อยลง ร่างกายของเราจะเริ่มผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกง่วงและเตรียมร่างกายเข้าสู่สภาวะพักผ่อน การนอนหลับในช่วงกลางคืนจึงเป็นการตอบสนองตามธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายสามารถฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ รวมทั้งสมองของเราได้มีโอกาสพักผ่อนและประมวลผลข้อมูลที่ได้รับมาตลอดทั้งวัน นอกจากนี้การนอนในตอนกลางคืนยังช่วยในกระบวนการสร้างความจำ การเรียนรู้ และการพัฒนาทางจิตใจ เมื่อเรานอน สมองจะมีกระบวนการจัดเรียงข้อมูลที่ได้รับมาในช่วงกลางวัน และเสริมสร้างความจำระยะยาว ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการนอนไม่เพียงพอ เช่น โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน การนอนในตอนกลางคืนยังเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของมนุษย์ ย้อนกลับไปในยุคดึกดำบรรพ์ เมื่อไม่มีแสงไฟจากแหล่งอื่นนอกจากแสงอาทิตย์ มนุษย์เลือกที่จะพักผ่อนในช่วงที่แสงน้อย เพราะการมองเห็นในที่มืดจำกัด การหลับในช่วงเวลากลางคืนจึงกลายเป็นกลยุทธ์ในการเอาชีวิตรอดจากสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายที่ออกหากินในเวลากลางคืน ในสังคมสมัยใหม่ แม้เราจะมีแสงไฟและเทคโนโลยีที่ทำให้สามารถตื่นอยู่ได้ทั้งคืน แต่การปรับตัวของร่างกายเรายังคงยึดตามจังหวะธรรมชาติ การนอนในตอนกลางคืนยังคงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจให้ดีอยู่เสมอ ในท้ายที่สุด การนอนในตอนกลางคืนจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการพักผ่อนเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างสุขภาพ การทำงานของสมอง และช่วยรักษาสมดุลของชีวิต